แอปอื่นๆส่วนมากเนี่ยก็จะเต็มจอหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแอปของ iPad หมดแล้วเนาะเหมือนพวก TikTok พวกเนี้ยก็เป็นแอปของตัว iPad แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะในการเลื่อนตัว Center Stage เนี่ยถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้ดีเนาะแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยมันก็คือฟังก์ชันที่จะคอยโฟกัสตัวคนนะครับหรือว่าตัวเรานะครับเวลาเราวิดีโอคอลนะครับไม่ว่าจะเป็น สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีตัว iPad Gen 9 นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในปี 2023 นี้ครับ ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับสำหรับตัว iPad Gen 9 นั่นเองครับ iPad รุ่นนี้นะครับเขาก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี
Okay.
2021 แล้วนะครับ ก็ถ้านับกันจริงๆเนี่ยก็จะเกือบประมาณ 2 ปีแล้วเนาะที่เขาเปิดตัวมานะครับเขาก็เปิดตัวช่วงเดือนกันยายนครับแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเดือนมกราคมเองครับก็ยังไม่ 2 ปีดีนะครับก็อีกนานครับกว่าจะครบ 2 ปีนะครับสำหรับตัว iPad รุ่นนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในปี 2023 ละมันยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเขาก็มีตัว iPad Gen 10 นะครับออกมาแล้วนะครับแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่นะครับส่วนตัว Gen 9 เนี่ยก็เป็น iPad รุ่นราคาที่ถูกที่สุดเนาะที่ Apple ยังขายอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับตัว iPad มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมก็จะบอกก่อนนะว่าในกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง iPad นะครับ2นะครับก็จะเป็นตัวหัวชาร์จนะครับแบบ 20 วัตต์นะครับเขาก็แถมมาให้ในกล่องนะครับแล้วก็ 3 ก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับเป็น Type C to Lightning นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับเป็นไกด์อะไรต่างๆครับเขาก็แถมมาให้พวกสติ๊กเกอร์รูป Apple นะครับก็มีในกล่อง iPad เหมือนกันนะครับผมไม่ได้เอากล่องมาโชว์เนาะเพราะว่าผมเคยแกะกล่องไปแล้วนะครับในคลิปรีวิว iPad ปี 2022 นะครับพอมาในคลิปนี้ผมก็เลยไม่ได้เอากล่องมาโชว์อะไรเนาะเพราะว่ามันจะซ้ำนะครับกับตัวคลิปก่อนเกินไปโอเคนะครับนี่ก็เป็นของที่มีมาให้ในกล่องเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูพวกสเปคต่างๆกันเนาะว่าการใช้งานเนี่ยมันยังโอเคหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยนะครับในส่วนสเปคนะครับตัว
Okay.
iPad Gen 9 รุ่นนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับตัวชิป Apple A13 Bionic ครับซึ่งตัวชิปตัวเนี้ยผมก็ยังมองว่ามันเป็นชิปที่ยังแรงอยู่นะครับในปี 2023 นี้นะครับก็ยังแรงอยู่ยังสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับแล้วก็พวกการเล่นโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงเลยครับคือแรงมากๆครับก็เป็นชิปตัวเดียวกันด้วยเนาะที่อยู่ใน iPhone 11 ครับอยู่ใน iPhone 11 Pro 11 Pro Max ครับแล้วก็ iPhone SE 2 หรือว่า iPhone SE 2020 ครับก็จะเป็นชิปตัวเดียวกันเลยครับคือเจ้าตัวชิปตัวเนี้ยเอามาใช้งานได้คุ้มค่ามากๆครับมันอยู่ในหลาย product ของ Apple มากๆเลยนะครับก็ที่กล่าวมาเนาะก็อยู่หมดเลยเอามาเล่นเกมต่างๆเนี่ยก็ทำได้แบบอย่างดีแน่นอนครับเพราะว่าตัว iPad เนี่ยเวลาเราเอามาเล่นเกมนะครับแล้วก็เอามาใช้งานหนักๆอะไรเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ใหญ่ด้วยนะครับก็ทำให้การระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันทำได้ดีกว่าในโทรศัพท์นั่นเองเล่นเกมก็ อย่างลื่นๆครับ เล่นพวก ROV PUBG Free Fire ครับ คือเล่นได้ทุกเกมแน่นอนอยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลครับในการเล่นเกมสำหรับตัว iPad เครื่องนี้ครับ ก็ทำได้ครับ ใครที่จะหา iPad มาเล่นเกม แต่ว่าก็ต้องยอมรับด้วยเนาะว่าตัว iPad เนี่ยมันเป็นเครื่องใหญ่ครับ เวลาการเล่นเราก็ต้องมาปรับจูนตัวนิ้วของเราเนี่ยใหม่ด้วยนะครับ ถ้าใครเคยชินในตัวโทรศัพท์แล้วเนี่ยพอมาเล่นบน iPad มันก็อาจจะทำให้เราไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราฝึกนิดเดียวครับ มันก็เล่นได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวชิปของเขาเนาะ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าจอเนาะอย่างที่ผมบอกครับ จอเขาเนี่ยขนาดอยู่ที่ 10.2 นิ้วครับ ก็ต่างจากตัว iPad Air 4 Air 5เนี่ยแค่นิดเดียวครับ คือ iPad Air เนี่ยเขามีขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.9 เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย 10.2 ก็ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ใหญ่กว่านิดเดียวครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำครับ แต่ว่าที่แน่ๆเลยคือรูปทรงของเขาเนาะ คือมันต่างแน่นอนครับ หน้าจอเป็นแบบ True Tone ด้วยนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2160 คูณ 1620 พิกเซลครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 500 nit นะครับ การแสดงสีเนี่ยก็จะเป็นแบบ sRGB ครับ แล้วก็เคลือบสารกันรอยนิ้วมือมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าทางที่ดีแล้วก็ใส่ตัวฟิล์มไว้จะดีกว่าครับ เหมือนผมเนี่ยผมก็ใส่เป็นฟิล์มกระจกที่เนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นกระดาษครับ เวลาเราใช้ปากกามาขีดเขียนอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนเราขีดบนกระดาษเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังเขาเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเท่านั้นครับ รูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะครับ ต้องบอกกันตรงๆเลยเนาะว่า 8 ล้านพิกเซลในปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันน้อยแล้วนะครับ อย่างต่ำเนี่ยก็น่าจะสัก 12 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะพอดีละ คือ 8 ล้านพิกเซลเนี่ยถ้าเราเอามาถ่ายเนาะมาถ่ายแบบจริงจังเลยเนี่ยคือมันทำได้ไม่ดีแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเราเอามาถ่ายแบบขำๆเนาะ เอามาถ่ายลงโซเชียลต่างๆนะครับ เอามาถ่ายรูปอัพลง IG อัพลง Facebook นะครับ แบบเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ หรือว่าเอามาสแกนพวกเอกสารอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ กล้องเขาก็จะมาเน้นในส่วนนี้แทนนะครับ ไม่ได้เอามาแบบใช้งานแบบจริงจังอะไรมากมายเนาะ มันก็จะทำได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอของตัวกล้องหลังเนี่ยทำได้ละเอียดแค่ 1080p แบบ 30 fps เท่านั้นครับ คือไม่สามารถถ่ายแบบ 60 fps ได้นะครับในตัวกล้องหลังของเขา เพราะว่ามันเป็นแค่ 8 ล้านพิกเซลเองนะครับ ตัดมาที่กล้องหน้าก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เนาะ ความละเอียดของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล f 2.4 เหมือนกันครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ที่ 1080p แบบ 60 fps นะครับ นี้ก็ทำได้ครับสำหรับกล้องหน้า เพราะว่าเขาให้มา 12 ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับกล้องหน้าของตัว iPad รุ่นนี้เนาะ ก็มันฮือฮาตั้งแต่เปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็ iPad รุ่นหลังๆที่เปิดตัวตามมาเนี่ยก็มีฟังก์ชันนี้แล้วเหมือนกันครับ นั่นคือจะเป็นตัวฟังก์ชัน Center Stage ครับ ตัว Center Stage เนี่ยถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้ดีเนาะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยมันก็คือฟังก์ชันที่จะคอยโฟกัสตัวคนนะครับ หรือว่าตัวเรานะครับ เวลาเราวิดีโอคอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Messenger นะครับ หรือว่าจะเป็นการประชุมอยู่ใน Zoom นะครับ ประชุมอยู่ใน Meet นะครับ ตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยเขาก็จะคอยจับตัวบุคคลนะครับ หรือว่าจับตัวเรานี่แหละให้อยู่ตรงกลางจอเสมอครับ เพราะว่าตัวกล้องหน้าของเขาให้มาเป็นเลนส์ ultra wide ด้วยครับ เป็นเลนส์แบบถ่ายภาพแบบมุมกว้างนะครับ พอเราใช้งานแล้วเขาก็จะ crop ตรงเราเนี่ยให้อยู่ตรงกลางเสมอเนาะ เราเอียงไปฝั่งซ้ายของเรานะครับ กล้องมันก็จะ pan มาตรงฝั่งซ้ายเนาะ เราเอียงมาฝั่งขวานะครับ กล้องมันก็จะ pan มาฝั่งขวา อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน Center Stage ครับก็มีเริ่มต้นมาให้ตั้งแต่ตัว iPad รุ่นนี้แหละนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่ได้ฟังก์ชันนี้มาใช้ แล้วก็ iPad รุ่นหลังๆเนาะเขาก็มีมาให้หมดแล้วนะครับถือว่าดีนะครับมันก็ตอบโจทย์เนาะกับคนที่เอามาไว้ใช้เรียนนะครับหรือว่าเอามาไว้ใช้ประชุมงานอะไรต่างๆเนี่ยมีตัวเนี้ยมาใช้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยไม่หลุดโฟกัสออกจากจอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดข้อดีเลยนะครับสำหรับตัว iPad Gen 9 รุ่นนี้นะครับ ตัว iPad Gen 9 นะครับ ปุ่ม Touch ID ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ตรงปุ่ม Home เนาะก็จะเป็นปุ่มเดียวกัน อันนี้ใครที่ใช้ iPad มานะครับ หรือว่าใช้ iPhone เนี่ยก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ รองรับตัว Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น Apple Pencil ตัวนี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับ แค่ถอดนะครับ ถอดตัวเนี้ยแล้วก็เสียบเข้าตรงตูดตรงด้านล่างของตัว iPad นะครับ ที่เป็นพอร์ต Lightning แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อ iPad เข้ากับตัวปากกาครับ คือตัวเนี้ยผมต่อไว้อยู่แล้วนะครับ มันก็ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Apple Pencil ที่เขารองรับตัว Apple Pencil รุ่นที่1เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ คือเอามาใช้เนี่ยก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขีดเขียนต่างๆ การวาดรูปนะครับ ก็ทำได้ดีเลยนะครับ การลงเส้นของดินสอครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงเส้นบางเส้นหนานะครับ เส้นทึบเส้นอะไรต่างๆเนี่ยคือทำได้ดีหมดเลยนะครับ เอาตัว iPad Gen 9 เนี่ยมาไว้วาดรูปนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะ มันก็จะมีข้อสังเกตตรงที่จอนะครับ จอของตัว iPad Gen 9 เนี่ย ถ้าเราดูตรงชั้นที่มันแสดงผลนะครับ กับตัวชั้นกระจกด้านนอกของจอเนี่ย เราอาจจะเห็นว่ามันอาจจะห่างนิดนึงครับ อันนี้ถ้าใครชินแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครมาใช้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับในการวาดรูปกับความห่างของตัวจอที่มันแสดงผลนะครับกับกระจกจอด้านนอกนะครับก็ค่อยๆ ปรับกันไปครับค่อยๆ ฝึกค่อยๆ หัดนะครับในการเขียนในส่วนของลำโพงนะครับมันก็จะเป็นลำโพงคู่แบบอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างซ้ายขวาแบบนี้นะครับก็คือจะอยู่ด้านล่างจะไม่เป็นแบบสเตอริโอแบบบนล่างแต่อย่างใดนะครับคือการใช้งานเนี่ยถ้าใครใช้แบบแนวตั้งแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าใครใช้แนวนอนแบบเนี้ยมันก็จะเริ่มมีปัญหาละเพราะว่าเสียงมันจะออกแค่ด้านล่างฝั่งเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด test เสียงให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะในคลิปนี้ผมก็จะเปิดเสียงที่มันอยู่ในช่องของผมนะครับมันจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์เนาะก็หลายคลิปเนาะที่ผมไปเอาเพลงจากที่อื่นมาเปิดครับก็ติดลิขสิทธิ์กันไปครับโอเค นี่ครับ อันนี้ผมเปิดระดับกลางอยู่นะครับเสียง ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้ยินนะครับเพราะว่าไมค์ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงสุดนะครับจะได้ยินชัดๆ นี่ครับเสียงดังใช้ได้เลยครับลำโพงคู่ด้านล่างเนาะถ้า แนวตั้งแบบเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรครับมันจะมีปัญหาตอนที่เราใช้งานแนวนอนแบบนี้เนาะใครที่แบบจะเอามาดูหนังแล้วต้องการเสียงสเตอริโอนะครับแบบคู่ซ้ายขวาอาจจะมีปัญหาละ <laughs> เสียงมันออกฝั่งเดียว ก็ลองพิจารณาดูนะครับใครที่จะหาซื้อ iPad มาใช้ครับ ใครที่จะเอามาดูหนังนะครับเอามาฟังเพลงเยอะๆก็ลองดูจุดนี้นะครับเป็นจุดตัดสินใจดูครับว่า รับได้หรือเปล่าครับกับการที่เสียงมันออกแค่ตรงด้านล่างฝั่งเดียวเท่านั้นครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการ test เสียง เดี๋ยวลองฟังอีกสักครู่ สุดละ โอเคครับ เดี๋ยวเราฟังแค่นี้แหละ โอเค นี่ครับก็จะเป็นเสียงนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi บวก cellular เนี่ยการเชื่อมต่อของเขานะครับเขาก็จะสามารถใช้ได้แค่ 4G เท่านั้นครับ จะไม่สามารถใช้ 5G ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเนาะที่เอามาพิจารณานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย 5G มันก็เริ่มแพร่หลายแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้รุ่น 5G เนี่ยก็อาจจะต้องไปมอง Gen 10 นะครับหรือว่า mini 6 นะครับหรือว่า Air 5 พวกนั้นเนี่ยถึงจะรองรับ 5G นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อของเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ นั่นคือจะเป็นตัว Smart Keyboard ครับ ตัว iPad Gen 9 รุ่นนี้สามารถซื้อ Smart Keyboard นะครับมาเพื่อใช้เป็นแป้นพิมพ์ของเราได้ครับ คือถ้าใครต้องการพิมพ์เยอะๆนะครับ เอาไปเรียนนะครับ แล้วก็ต้องการพิมพ์เยอะๆ ก็ซื้อมาใช้ได้ครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ เท่าที่ผมลองไปเช็คราคาดูก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของการเล่นโซเชียลต่างๆครับ บอกเลยครับว่ามันทำได้ดีอยู่แล้วครับในการเล่นโซเชียล คือหน้าจอใหญ่ครับ ในการไถ Facebook ในการไถ IG นะครับ ในการไถ TikTok พวกเนี้ยคือมันทำได้แบบเต็มตาอยู่แล้วครับ มันก็จะมีปัญหาตรงบางแอปนะครับ บางแอปที่มันยังไม่ได้เป็นแอปของ iPad โดยเฉพาะเนาะ ก็จะมีแค่พวกนั้นนะครับ เช่นพวก IG ครับ นี่ผมก็จะให้ดูเนาะ IG เนี่ยมันก็เป็นแอปในโทรศัพท์นะครับที่สามารถใช้บน iPad ได้เนาะ มันก็จะยังไม่ใช่เป็นแอปของ iPad ของเขา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่เต็มจอ แต่ว่าในการเลื่อนในการถ่ายอะไรเนี่ยมันก็ลื่นแน่นอนครับ อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยครับ แอปอื่นๆส่วนมากเนี่ยก็จะเต็มจอหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแอปของ iPad หมดแล้วเนาะ เหมือนพวก TikTok พวกเนี้ยก็เป็นแอปของตัว iPad แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะในการเลื่อนในการไถ TikTok พวกเนี้ยก็ทำได้ลื่นๆครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับสำหรับการเล่นโซเชียล คือทำได้ดีทุกแอปอยู่แล้วครับ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในการรีวิวของผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของราคานะครับ ราคาของตัว iPad รุ่นนี้ครับแอบแพงขึ้นมานิดนึงครับ คือจากปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 11,400 นะครับ คือเป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะเท่าที่ผมจำได้นะครับ แต่พอมาในปีนี้นะครับเขามีการขยับราคาขึ้นมานิดนึงครับ นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ ตัวรุ่นเริ่มต้นครับ เป็นรุ่นที่ผมถืออยู่เนาะ เป็นตัว Wi-Fi ขนาดความจุ 64 กิกนะครับเขาก็มีราคาอยู่ที่ 12,900 บาทครับ คือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 นิดๆครับ รุ่น Wi-Fi 256 กิกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 18,900 บาทครับ ส่วนรุ่น Wi-Fi บวก Cellular 64 กิกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 18,400 บาทครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ ตัว Wi-Fi บวก Cellular 256 กิกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 4,400 บาทครับนี่ก็จะเป็นราคานะครับของตัว iPad Gen 9 รุ่นนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไปเห็นราคามือ2นะครับของความจุ 64 กิกรุ่น Wi-Fi ครับก็จะประมาณ 8,000 ครับประมาณเนี้ยประมาณ 8,000 กว่าๆ 8,000 นิดๆนะครับหรือบางรุ่นถ้าสภาพมันเก่าหน่อยเนาะก็อาจจะ 7,000 ปลายๆครับก็ประมาณนี้เท่าที่ผมเห็นมานะครับอาจจะหายากหน่อยครับแต่ว่าพวก 8,000 9,000 เนี่ยคือหาได้อยู่แล้วครับสำหรับตัว iPad รุ่นนี้นะครับ 64 กิก Wi-Fi ก็ลองดูนะครับคือถ้าใครมีงบหน่อยผมก็แนะนำจัดเป็นมือหนึ่งไปเลยครับหรือว่าแบบถ้าใครฟังมาแล้วเนาะก็อาจจะมีหลายจุดเกินไปนะครับที่ไม่ชอบในตัว iPad รุ่นนี้นะครับก็อาจจะต้องขยับไปเป็น iPad รุ่นอื่นเนาะอาจจะเป็นตัว iPad Gen 10 ก็ได้ครับคือรุ่นนั้นเนี่ยก็ได้ทรงใหม่แล้วเนาะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิว iPad Gen 9 ปี 2023 ครับคือถ้าใครชอบเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องของผมนะครับก็จะมีทั้งใน YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน sub ให้ถึง 10,000 Subscribe ในปีนี้นะครับจะขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ